วันนี้ผมจะมาถ่ายบรรยากาศน้ำท่วมเป็นแบบนี้แล้วครับ ที่ทุ่งยางนะครับ เป็นแบบนี้อะนะผมก็เลยเอาเรือมา มัน
ให้
ลำบากมากนะครับ
ครับน้องฟีโน่ลำบากมากนะครับตอนนี้
ครับ
คอกแพะก็ยังเหลือไม่มากแล้วครับ
ครับ
ของเจ้าอื่นท่วมไป 2-3 ลายแล้วครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับเดี๋ยวน้องฟีโน่พาไปชม ลำบากฟีโน่นะช่วงนี้นะ
ครับ
น้ำก็ท่วมคอกจะท่วมคอกแพะอยู่แล้ว
ครับ
แล้วจะย้ายไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ครับ
เราขึ้นไปชมแพะกันนะครับพอดีแพะน้องฟีโน่ก็เกิดพอดีเลยครับ
ครับเนี่ยเกิดต้มรับน้ำครับ เนี่ยตัวนี้แหละครับที่เกิด เพิ่งเกิดไป
ได้แฝดครับฟีโน่ได้แฝด
ไม่หลายเพิ่งเกิดไปไม่หลายชั่วโมงครับ นมมันคู่แฝดครับ มันผิดปกติ
ได้ผู้กี่ตัวเมียกี่ตัวเนาะ
คู่ เมียคู่เหรอครับ
โอ้โหได้เมียทั้งคู่เลยครับต้อนรับ น้ำของน้องฟีโน่ครับสุดยอดเลยครับ
ครับ ครับ อ้าว เร็ว
เดี๋ยวหล่นน้ำนะบอกสิเดี๋ยวตกน้ำนะ
กินนมไหม
ท่วมแล้วครับแพะได้ย้ายไปแล้วครับ
ครับ นัวย้ายไปอยู่บนนู้นแล้วครับ
คอกแพะนี่ก็น้ำท่วมเลยครับ พาฟีโน่ชมวิวนั่งเรือพาย ครับนี่เรามาวัดดวงกันนะครับว่าน้ำจะท่วมไหมครับตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 30 เซนนะครับ คอกแพะ นี่นะครับ อาจจะนะครับแพะที่สแปร์ไว้พร้อมจะ เอาน้องแพะไปใส่นะครับเพราะตอนนี้สภาพเหลืออีก30 เซนนะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วเดี๋ยวต้องย้ายน้องแพะแล้วครับ ตอนนี้น้ำได้ล้อมรอบน้องแพะไปหมดแล้วนี่ครับฟีโน่หญ้ามาให้ควายแล้วครับ
เอาทางปลาไม้ควายครับลำบากมากเลยครับ
ลำบากมากเลย
ไม้ต้องมาอยู่บนโคกครับ
นี่ครับบรรยากาศคอกแพะของน้องฟีโน่นะครับ น้ำได้ล้อมรอบไปหมดเลยครับ
เอาตัวนี้เลยมา
ก็เหลือไม่มากแล้วนะครับน้ำอันตรายมากเลยครับช่วงนี้ต้องลุ้นกันช็อตต่อช็อตครับว่าจะท่วมไม่ท่วมครับ เป็นกำลังใจแรงเชียร์ด้วยครับ ขออย่าให้ท่วมมากกว่านี้ครับ
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ